โพสต์ล่าสุดของณิชาทำชาวเน็ตฮือฮาต่างพูดเป็นเสียงเดียว ยังคงถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับนางเอกดังณิชาณัฏฐณิชาเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธอบ่อยครั้งผ่านโซเชียล รอยยิ้มสดใสสุดสตรองที่ทุกคนต่างให้กำลังใจล้นหลาม ล่าสุดณิชาโพสต์อินสตาแกรมณิชาเผยภาพสวยๆ ในวัยถ่ายงานมีใบหน้า และรอยยิ้มสดใส ด้านคนบันเทิง และแฟนคลับได้เห็นก็ต่างกดไลค์คอมเมนต์ชมไม่ขาดสาย อาทิ สวยสดใสน่ารักฉลาดวางตัวดีไม่สนข่าว ไม่สนดราม่าทำงานเลิศเลิศสักวัน จะเจอคนที่คู่ควรคนที่ถนอมหัวใจน้องนา สวยดูดีแต่งตัวดี taste ดีไม่ต้องโชว์อะไรมากก็สวยแพง น่ารักมากค่าเรียบหรูสวยแพง อยากให้น้องออกมาแถลงความสัมพันธ์ให้ชัดเจน จังค่ะตอนนี้ข่าวปลอมลงมั่วไปหมดคนเชื่อก็พูดถึงน้องไม่ดีเลย ทำงานงานเก็บเงินเงินกินเที่ยวกับครอบครัว ยิ้มหวานสวยด้วยสดใสครอบครัวที่เรารักคือหัวใจ อยากให้เขายิ้มทุกๆวัน จึงโคเรียอันยองมาก ทางเราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สาวณิชานะครับ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ